สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว nupattaranee moonngernkanapong นะคะ ID 1530211752 นะคะ เลขที่ 9 นะคะ วันนี้จะมาพูดถึงบทที่ 9 ค่ะ บทที่ 9 นะคะ อิทธิพลของกลุ่มต่อพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ 1 นะคะ การแบ่งประเภทกลุ่มนะคะ การแบ่งประเภทกลุ่มนะคะ 1 กลุ่มตามสมาชิกค่ะ 2 นะคะ กลุ่มการติดต่อค่ะ 3 นะคะ กลุ่มตามโครงสร้างค่ะ 4 นะคะ กลุ่มตามความน่าสนใจค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นระดับความมีอิทธิพล ต่อกลุ่มอ้างอิงนะคะ 1 ค่ะ การใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะ 2 นะคะ ผลิตภัณฑ์ไม่ใช่สิ่งจำเป็น 3 ความผูกพันค่ะ 4 ความเกี่ยวข้องผลิตภัณฑ์ 5 นะคะ บุคคลไม่มั่นใจในการตัดสินใจค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการประยุกต์นะคะ ของกลุ่มอ้างอิงการตลาดค่ะ 1 นะคะ การใช้ผู้มีชื่อเสียงค่ะ 2 การใช้ผู้เชี่ยวชาญค่ะ 3 การใช้คนธรรมดาค่ะ ต่อไปเป็นการค้นหาผู้นำความคิดนะคะ ในกลุ่มของผู้บริโภคนะคะ 1 จะเป็นเทคนิคทางสังคมที่ดีค่ะ 2 นะคะ การให้บุคคลสำคัญเป็นผู้บอกค่ะ 3นะคะ การให้บุคคลประเมินตนเองค่ะ ก็จบบทที่ 9 นะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ